สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ In History และนี่คือเรื่องราวของนักปรัชญาผู้ยิ่งใหญ่ของโลกผู้เป็นบิดาแห่งปรัชญาทั้งปวง โสเครตีส เพลโต และอริสโตเติลครับ ในกรุงเอเธนราว 2,400 ปีที่แล้ว ชายคนหนึ่งถูกสั่งประหารชีวิต เพราะว่าเขาตั้งคำถามมากเกินไป ก่อนหน้านั้นเคยมีนักปรัชญามาก่อน แต่โสเครตีสคือผู้ที่ทำให้สิ่งที่เรียกว่าปรัชญาเริ่มขึ้นจริงๆ และหากจะมีใครสักคนที่พอจะเรียกได้ว่าบิดาแห่งปรัชญา ก็คือโสเครตีส จมูกแบนมอต้อมอมแมมและค่อนข้างพิลึกคือคำนิยามของโสเครติส เขามีลักษณะอัปลักษณ์และไม่ค่อยอาบน้ำ แต่เขาก็มีเสน่ห์ส่วนตัวสูงและมีสติปัญญาเป็นเลิศ ในเอเธน ทุกคนต่างเห็นพ้องต้องกันว่าไม่มีใครเหมือนโสเครติสและคงยากที่จะหาใครมาเหมือนอีก ที่สำคัญเขาเป็นคนที่น่ารำคาญเอามากๆด้วย โดยเขาเป็นเหมือนตัวเหลือบที่สร้างความรำคาญแต่ไม่ทำอันตรายใหญ่หลวงอะไรนัก และแน่นอนไม่ใช่ทุกคนที่ชอบเขา และบางคนคิดว่าเขามีอิทธิพลซึ่งเป็นภัยต่อสังคม เมื่อยังหนุ่มเขาเป็นทหารผู้ลงสงครามรบในสงคราม เพโลปอนเนเซียกับชาวสปาร์ตาและพันธมิตร ในวัยกลางคนเขาเดินดุ่มๆไปอยู่กลางใจเมืองเรียกให้ผู้คนหยุดเป็นครั้งคราวเพื่อตั้งคำถามชวนอึดอัด นั่นคือกิจกรรมหลักของเขาทว่าคำถามที่เอ่ยถามนั้นคมกริบ ดูเหมือนจะเป็นคำถามง่ายๆ แต่ไม่เป็นเช่นนั้น ตัวอย่างเช่นในบทสนทนากับยูทิเดมุส โสเครติสถามว่าการเป็นคนไม่ซื่อถือว่าผิดศีลธรรมหรือไม่ยูทิเดมุสตอบว่าผิดแน่นอน เขาคิดว่ามันเป็นประเด็นที่ชัดเจน แต่โสเครติสถามต่อว่า ถ้าเพื่อนของท่านกำลังรู้สึกทดท้อและอาจฆ่าตัวตาย ท่านจะยึดมีดของเขาเหล่านั้น เป็นการกระทำที่ไม่ซื่อไม่ใช่หรือ แน่นอน แต่นั่นถือเป็นการกระทำที่ถูกศีลธรรมแทนที่จะผิดศีลธรรมไม่ใช่หรือ มันเป็นการกระทำดีไม่ใช่การกระทำเลว แม้จะเป็นการขโมยก็ตาม ยูทิเดมุสผู้ตกอยู่ในความสับสนตอบว่าใช่ การใช้ตัวอย่างย้อนแย้งอันชาญฉลาดของโสเครติสสะท้อนว่าความเห็นกว้างๆของยูทิเดมุสใช้ไม่ได้กับทุกสถานการณ์ ยูทิเดมุสไม่เคยคิดเช่นนั้นมาก่อน ครั้งแล้วครั้งเล่าโสเครติสแสดงให้เห็นว่าผู้คนที่เขาพบในตลาดกลางเมือง ไม่รู้จักในสิ่งที่พวกเขารู้ ผู้บังคับบัญชาทหารจะเริ่มด้วยบทสนทนาด้วยความเชื่อมั่น เต็มเปี่ยม ว่าเขาเข้าใจความหมายของคำว่าความกล้าหาญ แต่เมื่ออยู่กับโสเครติสได้ 20 นาทีเขาก็จากไปด้วยความสับสน คงเป็นประสบการณ์ที่ก่อกวนจิตใจไม่น้อย โสเครติสชื่นชอบที่จะเปิดโปงขีดจำกัดของความเข้าใจที่ผู้คนเข้าใจจริงๆ และตั้งคำถามต่อการคาดเดาต่างๆ ที่ก่อร่างสร้างชีวิตของพวกเขา บทสนทนาที่ประสบความสำเร็จสำหรับเขาคือบทสนทนาที่ทำให้ทุกคนรู้ตัวในตอนท้าย ว่าตนรู้น้อยเพียงใด ความเข้าใจนั้นยังดีกว่าความเชื่อมั่นต่อไปว่าเราเข้าใจอะไรบางอย่าง ทั้งที่จริงเราไม่เข้าใจเลย ในกรุงเอเธนนั้น ลูกชายของผู้มีอันจะกินจะถูกส่งไปเรียนโรงเรียนกับพวกโซฟิส คือครูผู้ชาญฉลาดที่สอนศิลปะแห่งสุนทรพจน์ให้กับนักเรียน พวกเขาเก็บค่าเรียนที่สูงมาก แต่ในทางกลับกันโสเครติสไม่คิดค่าบริการ เขาอ้างว่าเขาไม่รู้อะไรเลยด้วยซ้ำเช่นนั้นแล้วเขาจะสอนอะไรได้แต่นั่นก็ไม่ได้ยับยั้งนักเรียนจากการเข้าหาและฟังบทสนทนาของเขาและก็ไม่ได้ทำให้เขาเป็นที่นิยมในหมู่โซฟิสเสียด้วย วันหนึ่งสหายของเขาชื่อเชโรโฟนเข้าพบกับนักพยากรณ์ในอพอลโลในเมืองเดลฟี นักพยากรณ์เป็นหญิงชราผู้ปราดเปรื่อง เป็นแม่มด เฒ่าคอยตอบคำถามผู้มาเยือนคำตอบของแกมักเป็นรูปแบบเป็นปริศนา มีผู้ใดรอบรู้ลุ่มลึกกว่าโสเครติสหรือไม่เซโรโฟนถาม ไม่นี่คือคำตอบ ไม่มีผู้ใดรอบรู้ลุ่มลึกไปกว่าโสเครติสอีกแล้วเมื่อเซโรโฟนเล่าให้โสเครติสฟังทีแรกเขาไม่เชื่อมันทำให้เขางุนงง ข้าจะเป็นผู้รอบรู้ลุ่มลึกที่สุดในเอเธนได้อย่างไรเมื่อข้ารู้น้อยนัก เขาสงสัยเขาอุทิศเวลาหลายปีไปกับการตั้งคำถามเพื่อกับผู้คนเพื่อค้นหาว่ามีคนรอบรู้ลุ่มลึกกว่าเขาหรือไม่ ในที่สุดเขาก็เข้าใจสิ่งที่แม่หมอพูดและเห็นว่าแกพูดถูก ผู้คนมากมายช่ำชองในสิ่งที่ตนทำช่างไม้เก่งกาจด้านงานไม้ทหารรู้เรื่องการสู้รบแต่ไม่มีใครรอบรู้ลุ่มลึกอย่างแท้จริงพวกเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่พวกเขาพูดถึง คำว่า philosopher ซึ่งแปลว่านักปรัชญานั้นมาจากคำกรีกแปลว่ารักในความรู้ โดยความรู้ที่สำคัญสำหรับปรัชญาตั้งอยู่บนพื้นฐานของการถกเถียงแลกเปลี่ยนความคิดการใช้เหตุผลและการตั้งคำถามมิใช่การเชื่ออะไรบางอย่างอย่างเพียงเพราะคนสำคัญสักคนบอกเป็นความจริง สำหรับโสเครติสความรู้ไม่ใช่การมีข้อมูลหลักฐานมากมายหรือมีความสามารถในการทำอะไรบางอย่าง หากแต่คือการเข้าใจธรรมชาติที่แท้ของการมีตัวตน รวมถึงข้อจำกัดทางความรู้ของเขานักปรัชญาทุกวันนี้ยังทำสิ่งเดียวกับที่โสเครติสทำนั่นคือการตั้งคำถามพินิจเหตุผลและหลักฐาน ครุ่นคิดค้น พยายามตอบคำถามสำคัญสำคัญที่เราถามตัวเองเกี่ยวกับธรรมชาติของความจริงและคำถามที่ว่าเราควรใช้ชีวิตอยู่อย่างไรสิ่งที่ต่างจากโสเครติสคือนักปราชญ์ยุคใหม่มีความคิดปรัชญาที่สั่งสมมาเป็นเวลานานแล้ว โสเครติสรอบรู้ลุ่มลึกเพราะเขาไม่หยุดตั้งคำถามและยินดีโต้วาที เกี่ยวกับความคิดของเขาเสมอเขาประกาศว่าชีวิตจะมีค่าก็ต่อเมื่อเราทุกคนครุ่นคิดถึงสิ่งที่เราทำการไม่ตรวจสอบชีวิตเลยอาจไม่เป็นปัญหาสำหรับวัวควายแต่ไม่ใช่สำหรับมนุษย์ โสเครติสผิดไปจากนักปรัชญาคนอื่นตรงที่เขาปฏิเสธที่จะบันทึกความคิดของเขาเป็นลายลักษณ์อักษร สำหรับเขาแล้วการพูดคุยดีกว่าการเขียนหนังสือมากข้อเขียนไม่อาจตอบกลับได้มันไม่อาจอธิบายอะไรให้เราเข้าใจบทสนทนาตัวต่อตัวดีกว่ามากเขายืนยันเช่นนั้น ในการสนทนาเราสามารถคำนึงถึงประเภทของคนที่เรากำลังพูดคุยด้วย เราสามารถปรับเนื้อหาความที่เราพูดเพื่อสื่อให้อีกฝ่ายเข้าใจ และเพราะโสเครติสปฏิเสธที่จะเขียนหนังสือเราจึงรับรู้ความคิดความเชื่อและการถกเถียงของปุถุชนผู้ยิ่งใหญ่ผู้นี้ผ่านงานเขียนของเพลโตศิษย์เอกของโสเครติส เพลโตเขียนบันทึกบทสนทนาระหว่างโสเครตีสกับบางคนที่เขาตั้งคำถาม บทสนทนาเหล่านี้ถูกเรียกว่า Platonic Dialogue หรือบทสนทนาแบบเพลโตและถือเป็นงานวรรณกรรมชั้นเยี่ยมพอๆกับที่เป็นงานปรัชญา ในบางแง่ เพลโตคือเชคสเปียร์ในยุคของเขา การอ่านบทสนทนาเหล่านี้ทำให้เรานึกออกว่าโสเครตีสเป็นคนเช่นไรชาญฉลาดอย่างไร และก็ชวนโมโหเพียงไหน ที่จริงแล้วก็มิอาจตัดสินง่ายดายเช่นนั้น เราไม่อาจบอกได้ว่าสิ่งที่เพลโตเขียนคือสิ่งที่โสเครตีสพูดไว้จริง หรือเขาเป็นผู้ป้อนความคิดใส่ปากตัวละครที่เขาเรียกว่าโสเครติส โดยแท้จริงแล้วอาจจะเป็นความคิดของเพลโตทั้งหมด ความคิดหนึ่งที่คนส่วนใหญ่เชื่อว่าเป็นของเพลโตไม่ใช่ของโสเครติสคือความคิดที่ว่าโลกนี้ไม่ได้เป็นดั่งที่ปรากฏแม้แต่น้อย ความเป็นจริงสิ่งที่เห็นนั้นแตกต่างกันอย่างยิ่งยวด คนส่วนใหญ่หลงคิดว่าภาพที่เห็นเป็นความจริง เราคิดว่าเราเข้าใจ แต่ไม่ได้เป็นเช่นนั้น เพลโตเชื่อว่ามีเพียงนักปรัชญาที่เข้าใจโลกว่าที่แท้เป็นอย่างไร นักปรัชญาค้นพบธรรมชาติและความจริงผ่านการครุ่นคิด แทนที่จะพึ่งพาประสาทสัมผัสเท่านั้น เพลโตยกตัวอย่างของถ้ำเพื่อสนับสนุนประเด็นของเขา ถ้ำในจินตนาการนั้นมีคนกลุ่มหนึ่งถูกล่ามไว้โดยหันหน้าเข้าหาผนัง เบื้องหน้าคือภาพกระพริบไหวของเงาที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นของจริง แต่หาเป็นเช่นนั้นไม่ สิ่งที่พวกเขาเห็นคือเงาของวัตถุที่ถูกชูส่องผ่าน อยู่หน้ากองไฟเบื้องหลัง ผู้คนเหล่านี้เชื่อไปตลอดชีวิตว่าเงาบนผนังคือโลกจริง จากนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นอิสระจากโซ่ตรวนแล้วหันไปยังกองไฟ สายตาเขาพร่ามัวในตอนแรก แต่แล้วก็ค่อยๆเห็นว่าเขาอยู่ที่ไหน เขาโซซัสโซเทออกจากถ้ำและสามารถจ้องมองดวงอาทิตย์ในที่สุด เมื่อกลับมาในถ้ำไม่มีใครเชื่อสิ่งที่เขาเล่าเกี่ยวกับโลกภายนอก ชายผู้หลุดพ้นเปรียบเสมือนนักปรัชญาเขามองเห็นได้ไกลกว่าภาพปกติ คนธรรมดาทั่วไปไม่เข้าใจความจริง เพราะพวกเขาพอใจกับการมองสิ่งที่อยู่เบื้องหน้ามากกว่าการครุ่นคิดอย่างลึกซึ้งถึงสิ่งที่เห็น ทว่าภาพนั้นเป็นมายา สิ่งที่พวกเขาเห็นคือเงา ไม่ใช่ความจริง เรื่องถ้ำนี้เชื่อมโยงกับสิ่งที่เรียกกันว่าทฤษฎีต้นแบบหรือ Theory of Form ของเพลโต วิธีการเข้าใจได้ง่ายที่สุดคือการอธิบายด้วยการยกตัวอย่าง ลองจินตนาการถึงวงกลมทุกวงที่คุณเคยเห็นมาในชีวิต มีวงไหนสมบูรณ์แบบบ้าง ไม่มีหรอก ไม่มีวงกลมวงไหนสมบูรณ์แบบ ในวงกลมที่สมบูรณ์แบบ ทุกจุดบนเส้นรอบวงต้องมีระยะเท่ากัน พอดิบพอดีจากจุดศูนย์กลาง วงกลมในโลกจริงไม่มีวงใดสมบูรณ์แบบถึงเพียงนั้น แต่คุณก็เข้าใจความหมายของคำว่าวงกลมสมบูรณ์แบบ เช่นนั้นแล้ววงกลมสมบูรณ์แบบคืออะไรกัน เพลโตก็จะกล่าวว่ามโนคติเกี่ยวกับวงกลมสมบูรณ์แบบคือแบบของวงกลม หากคุณต้องการเข้าใจว่า วงกลมคืออะไร คุณควรจะให้ความสำคัญของแบบของวงกลม ไม่ใช่วงกลมจริงที่คุณวาดออกมาหรือประสบการณ์ผ่านทัศนียสัมผัส ซึ่งทั้งหมดจะไม่สมบูรณ์ในแง่ใดแง่หนึ่ง เช่นเดียวกัน เพลโตคิดว่าถ้าคุณต้องการเข้าใจความดี คุณต้องให้ความสำคัญกับแบบของความดี ไม่ใช่ตัวอย่างของความดีที่พบเห็น นักปรัชญาคือผู้เหมาะสมที่สุดสำหรับการครุ่นคิดถึงแบบในลักษณะนามธรรมเช่นนี้ คนธรรมดาทั่วไปถูกโลกล่อให้หลงและพวกเขาใช้ประสาทสัมผัส ด้วยเหตุที่นักปรัชญามีความชำนาญในการครุ่นคิดถึงความจริงเพลโตเชื่อว่าพวกเขาทำหน้าที่ปกครองและมีอำนาจทางการเมืองได้ทั้งหมด ใน The Republic หรืออุตตมรัฐ ปรัชญานิพนธ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดของเพลโตเขาพูดถึงสังคมในจินตนาการที่สมบูรณ์แบบ นักปรัชญาจะอยู่ในสถานะสูงสุดและได้รับการศึกษาพิเศษพวกเขาจะเสียสละความสบายส่วนตัวเพื่อพลเมืองใต้การปกครองรองจากนักปรัชญาจะเป็นทหารผู้ได้รับการฝึกฝนสำหรับป้องกันประเทศ และต่ำลงไปคือกลุ่มกรรมกร เพลโตคิดว่าคนสามระดับชั้นนี้จะอยู่ในสมดุลที่สมบูรณ์เป็นสมดุลที่เปรียบเหมือนจิตที่สมดุลโดยมีส่วนใช้เหตุผลคอยควบคุมความรู้สึกและความปรารถนา น่าเสียดายที่รูปแบบสังคมของเขาขัดแย้งต่อความเป็นประชาธิปไตย และจะเป็นสังคมที่ควบคุมประชาชนโดยอาศัยส่วนผสมของคำโป้ปดและการใช้กำลังเขาจะห้ามศิลปะเกือบทุกแขนงเพราะด้วยคิดว่าศิลปะสะท้อนภาพความจริงที่บิดเบี้ยวจิตรกรวาดภาพปรากฏแต่ภาพปรากฏนำเสนอบนภาพลวงของแบบ ทุกแง่มุมของชีวิตในรัฐอุดมคติของเพลโตจะถูกควบคุมอย่างเข้มงวดจากเบื้องบน นั่นคือสภาวะที่เราเรียกกันในปัจจุบันว่ารัฐเผด็จการเพลโตคิดว่าการยอมให้ผู้คนลงคะแนนเลือกตั้งก็เหมือนกับการปล่อยให้ผู้สมัครผู้โดยสารบังคับเรือเองโดยการให้ผู้ที่มีความรู้นั้นย่อมจะดีกว่า เอเธนในศตวรรษที่ 5 ก่อนคริสตกาลค่อนข้างต่างไปจากสังคมที่เพลโตจินตนาการใน The Republic คือมีความเป็นประชาธิปไตยอยู่บ้างแม้ว่าจะมีเพียง 10% ของประชากรเท่านั้นที่มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้หญิงและทาสไม่รวมอยู่ในนั้นโดยปริยายทว่ากฎหมายที่มีผลบังคับต่อประชาชนนั้นทัดเทียมกันและมีระบบจับสลากที่จริงจังเพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนมีโอกาสอย่างเป็นธรรมในการตัดสินใจเรื่องต่างๆทางการเมือง โดยรวมแล้วชาวเอเธนไม่ได้ให้ความสำคัญต่อโสเครติสมากเท่ากับที่เพลโตยกย่องอันที่จริงห่างไกลจากคำยกย่องมากทีเดียวชาวเอเธนรู้สึกว่าโสเครติสอันตรายและจงใจทำลายรัฐ ในช่วง 399 ปีก่อนคริสตกาลเมื่อโสเครติสอายุ 70 ชาวเอเธนชื่อเมลิตุสฟ้องศาลโดยอ้างว่าโสเครติสไม่เคารพต่อเทพเจ้าของชาวเอเธนและนำเสนอเทพเจ้าของตนเอง นอกจากนั้นเขายังบอกว่าโสเครติสสั่งสอนให้เด็กหนุ่มในเอเธนประพฤติผิดสนับสนุนให้พวกเขาเป็นปรปักษ์ต่อเจ้าหน้าที่รัฐข้อกล่าวหาทั้งสองถือว่าร้ายแรงมากและเป็นเรื่องยากที่จะรู้ว่าความกล่าวหาเท็จจริงเพียงใด บางทีโสเครติสอาจจะเสี้ยมให้ลูกศิษย์หยุดนับถือศาสนาของรัฐและพอจะมีหลักฐานอยู่บ้างว่าเขานิยมกระแนะกระแหนระบอบประชาธิปไตยของเอเธน นั่นจะเป็นพฤติกรรมที่ไม่ผิดแปลกไปจากบุคลิกของเขาสิ่งที่เป็นจริงแน่ๆคือชาวเอเธนจำนวนมากเชื่อคำกล่าวหาเหล่านี้ พวกเขาเหล่านั้นลงมติว่าโสเครติสมีความผิดจริง เกินเพียงครึ่งหนึ่งของประชากรเล็กน้อย ประชากร 501 คนที่ประกอบขึ้นเป็นคณะลูกขุนขนาดใหญ่คิดว่าเขามีความผิดและตัดสินให้รับโทษประหารชีวิต โสเครติสคงสามารถต่อรองให้ตัวเองพ้นโทษประหารชีวิตได้หากเขาต้องการแต่แทนที่จะทำเช่นนั้นเขากลับสร้างความน่ารำคาญให้ชาวเอเธนขึ้นไปอีกโดยแย้งว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยและสมควรที่จะได้รับรางวัลเป็นอาหารฟรีทุกมื้อตลอดชีวิตแทนการลงทัณฑ์ด้วยซ้ำชาวเอเธนไม่ปลาบปลื้มกับความคิดนี้เท่าไหร่ เขาถูกลงโทษให้ประหารชีวิตด้วยการบังคับให้ดื่มยาพิษสกัดจากพืชเฮมล็อค ซึ่งออกฤทธิ์โดยค่อยๆทำให้ร่างกายเป็นอัมพาตโสเครติสบอกลาภรรยาและลูกชายทั้งสามจากนั้นเรียกลูกศิษย์เข้ามาพบ หากเขามีตัวเลือกว่าสามารถมีชีวิตอยู่ไปได้อย่างเงียบๆโดยไม่ตั้งคำถามยากๆอะไรอีกเขาก็จะไม่เลือกทางนั้นและยอมตายเสียดีกว่า มีเสียงภายในที่บอกให้เขาตั้งคำถามกับทุกอย่างต่อไปและเขาไม่อาจทรยศต่อเสียงนั้นได้จากนั้นเขาจึงดื่มยาพิษไม่นานก็สิ้นใจ ทว่าในบทสนทนาของเพลโตโสเครติสยังดำรงอยู่ ชายผู้ซับซ้อนที่มุ่งมั่นตั้งคำถามและยอมเลือกยอมที่จะตายแทนที่จะหยุดคิดค้นหาความจริงของสรรพสิ่งกลายเป็นแรงบันดาลใจให้นักปรัชญานับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โสเครติสสร้างแรงสะเทือนโดยตรงต่อผู้คนรอบข้างเพลโตสอนหนังสือต่อไปด้วยหลักการของโสเครติสหลังความตายของผู้เป็นครูศิษย์ที่โดดเด่นที่สุดของเพลโตคืออริสโตเติล นักคิดผู้แตกต่างอย่างยิ่งจากทั้งโสเครติสและก็เพลโต นกนางแอ่นตัวเดียวไม่ได้หมายถึงฤดูร้อนอาจจะดูเป็นวลีจากวรรณกรรมของกวีเอกแต่อันที่จริงแล้วเป็นวลีที่มาจากหนังสือ The Nicomachean Ethics ของอริสโตเติลซึ่งเป็นชื่อที่เขาตั้งชื่ออุทิศให้กับนิโคมาคัสลูกชายของเขาประเด็นของวลีนี้นั้นเราจำเป็นต้องเห็นนกนางแอ่นมากกว่า1ตัวและวันที่อากาศอบอุ่นมากกว่า1วันเพื่อพิสูจน์ว่าฤดูร้อนได้มาถึงแล้วดังนั้นชั่วขณะแห่งความพึงพอใจ 2-3 ครั้งจึงไม่อาจนับรวมเป็นความสุขที่แท้จริงได้สำหรับอริสโตเติล ความสุขไม่ใช่เรื่องของความเบิกบานใจชั่วครู่ชั่วยามที่น่าแปลกคือเขาคิดว่าเด็กเล็กๆอาจไม่มีความสุข คำกล่าวนี้ฟังดูน่าตลกหากว่าเด็กไม่มีความสุขแล้วใครเล่าจะสามารถมีได้แต่มันก็เผยให้เห็นว่าทัศนะเรื่องความสุขของเขาแตกต่างจากเรามากเพียงไหนชีวิตของเด็กเพิ่งจะเริ่มต้นดังนั้นจึงยังไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ในแง่ที่ใดก็ตามเขาเชื่อว่าความสุขที่แท้จริงต้องอาศัยระยะเวลาชีวิตที่ยาวนานกว่านั้น อริสโตเติลเคยเป็นศิษย์ของเพลโตและเพลโตก็เป็นศิษย์ของโสเครติสทำให้สามารถ นักคิดผู้ยิ่งใหญ่นี้ก่อห่วงโซ่ความสัมพันธ์อันได้แก่โสเครติส เพลโต อริสโตเติลมันมักเป็นเช่นนี้เสนอด้วยความที่ปกติแล้วอัจฉริยะจะไม่โผล่ขึ้นมาเองแบบไม่มีปี่ไม่ขลุ่ยพวกเขาส่วนใหญ่ล้วนมีครูที่สร้างแรงบันดาลใจ และแต่แนวคิดของทั้งสามนั้นแตกต่างกันมากพวกเขาไม่ได้แค่ท่องจำสิ่งที่ถูกสอนมาเท่านั้นแต่ต่างคนต่างมีวิธีอันเป็นแบบฉบับของตนพูดง่ายๆโสเครติสเป็นนักเขียนนักพูดที่ยอดเยี่ยมเพลโตเป็นนักเขียนที่อัศจรรย์และอริสโตเติลสนใจทุกสิ่ง โสเครติสและเพลโตมองโลกที่เราเห็นเป็นเพียงภาพสะท้อนอันเลือนลางของความจริงที่แท้จริงซึ่งเราอาจเข้าถึงด้วยความคิดเชิงปรัชญาที่เป็นนามธรรมแต่ในทางกลับกันอริสโตเติลหลงใหลในรายละเอียดของทุกสิ่งที่อยู่รอบตัว โชคไม่ดีที่งานเขียนของอริสโตเติลเกือบทั้งหมดหลงเหลืออยู่ในปรากฏอยู่ในรูปแบบบันทึกคำสอน แต่บันทึกความคิดของเขาก็ส่งผลกระทบอันใหญ่หลวงต่อปรัชญาตะวันตก แม้ว่ารูปแบบการเขียนส่วนใหญ่ออกจะเป็นลักษณะแห้งแล้งและเขาก็ไม่ได้เป็นเพียงนักปรัชญาเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้หลงใหลในสัตววิทยาดาราศาสตร์ประวัติศาสตร์การเมืองและการละคร อริสโตเติลเกิดในเมืองมาซิโดเนียราว 384 ปีก่อนคริสตกาล เขาได้เรียนรู้จากเพลโตออกเดินทางและเป็นอาจารย์ของอเล็กซานเดอร์มหาราช ก่อนจะก่อตั้งโรงเรียนของเขาในเอเธนโดยตั้งชื่อว่าไลเซียม ซึ่งจัดเป็นหนึ่งในศูนย์กลางการเรียนรู้ที่มีชื่อเสียงในยุคโบราณ และมีความคล้ายคลึงกับมหาวิทยาลัยในปัจจุบัน เขาส่งนักวิจัยออกไปจากที่นั่น เพื่อที่พวกเขาจะได้กลับมาพร้อมกับข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับทุกสิ่ง ตั้งแต่สังคมการเมืองจนถึงชีววิทยา นอกจากนั้นเขายังได้ก่อตั้งหอสมุดสำคัญขึ้นมาอีกแห่งหนึ่ง ขณะที่เพลโตอาจพึงพอใจกับการได้ศึกษาปรัชญาแบบใช้ความคิดอยู่เพียงลำพัง อริสโตเติลกลับต้องการสำรวจความจริงที่เราสัมผัสได้ด้วยประสาทสัมผัสต่างๆ เขาปฏิเสธทฤษฎีว่าด้วยแบบของอาจารย์ โดยเชื่อว่าวิธีที่ทำให้เข้าใจปรัตถะทั่วไปหรือ general category คือการวิเคราะห์ตัวอย่างที่เฉพาะเจาะจงของสิ่งนั้นๆ ดังนั้นการจะเข้าใจว่าแมวคืออะไร เขาคิดว่าคุณจำเป็นต้องมองดูแมวจริงเสียก่อนแทนที่จะคิดถึงแบบของแมวขึ้นมาลอยๆ คำถามหนึ่งที่คริสโตเติลใคร่ครวญคือเราควรมีชีวิตอยู่อย่างไร ทั้งโสเครติสและเพลโตล้วนตั้งคำถามนี้ ความต้องการที่จะหาคำตอบของคำถามนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ดึงดูดให้ผู้คนเริ่มมาสนใจปรัชญา อริสโตเติลมีคำตอบของเขาเอง ซึ่งสรุปง่ายๆคือการแสวงหาความสุข การแสวงหาความสุขหมายความว่าอย่างไร ทุกวันนี้ถ้าเราบอกว่าคนส่วนใหญ่แสวงหาความสุขพวกเขาจะนึกถึงวิธีที่ทำให้เขาเพลิดเพลินรื่นเริงใจ บางทีความสุขสำหรับคุณอาจหมายถึงวันหยุดในต่างแดน การไปเทศกาลดนตรีหรืองานเลี้ยง หรือการใช้เวลาร่วมกับมิตรสหาย แม้ว่าสิ่งเหล่านี้อาจเป็นส่วนผสมหนึ่งในชีวิตที่ดีสำหรับอริสโตเติล เขาไม่เชื่อว่าวิธีการที่ดีที่สุดในการใช้ชีวิตคือการออกไปข้างนอกและแสวงหาความสำราญด้วยวิธีเหล่านั้น ลำพังสิ่งนี้ด้วยตัวมันเองไม่จัดเป็นชีวิตที่ดีในทัศนะของเขา คำภาษากรีกที่อริสโตเติลใช้คือ ยูไดโมเนียน แปลว่าความรุ่งเรือง คือความสำเร็จมากกว่าที่จะเป็นความสุข ยูไดโมเมียน ไม่ใช่เพียงผัสสะอันน่าเบิกบานใจ ที่คุณรู้สึกได้เมื่อกินไอศครีมหรือเห็นทีมโปรดชนะการแข่งขัน แต่เป็นความเป็นภาวะวิสัยหรือ objective มากกว่านั้น นี่ออกจะยากต่อการทำความเข้าใจ เพราะเราคุ้นชินกับความสุขที่เรารู้สึก และไม่มีอะไรไปมากกว่านั้น ลองนึกถึงดอกไม้ หากรดน้ำและได้ให้มันได้รับแสงอาทิตย์ เติมปุ๋ยอีกเล็กน้อยมันจะงอกงามและเบ่งบาง การไปปล่อยละเลยเก็บไว้ในความมืดให้แมลงเทะเล็ม ทิ้งให้มันขาดน้ำมันจะเหี่ยวแห้งเหี่ยวแห้งและโรยรา หรืออย่างดีที่สุดก็จะกลายเป็นพืชที่ดูน่าเกลียด มนุษย์สามารถงอกงามได้เช่นเดียวกับพืชแม้จะต่างกันตรงที่เขามีทางเลือกเป็นของตัวเอง เราตัดสินใจได้ว่าเราอาจทำหรืออยากเป็นอะไร อริสโตเติลเชื่อในสิ่งที่เราเรียกว่าธรรมชาติของมนุษย์และมนุษย์ก็มีหน้าที่ของเราเองมีวิธีการดำรงชีวิตที่เหมาะสมกับเราที่สุดสิ่งที่ทำให้เราแตกต่างจากสัตว์และสิ่งอื่นๆทั้งปวงคือการที่เราสามารถคิดและใช้เหตุผลเกี่ยวกับสิ่งที่เราทำได้ จากจุดนี้เขาสรุปว่ารูปแบบชีวิตที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์คือชีวิตที่ได้ใช้อำนาจในการใช้เหตุผล ที่น่าแปลกใจคืออริสโตเติลเชื่อว่าสิ่งที่เรารู้จักหรือกระทั่งเหตุการณ์หลังความตายสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการก่อให้เกิดยูโดโมเมียนได้ นี่ฟังดูแปลกพิเศษพอสมควร สมมุติว่าชีวิตหลังความตายไม่มีอยู่จริงสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นเมื่อคุณไม่อยู่แล้วจะส่งผลกระทบต่อความสุขของคุณได้อย่างไร ลองจินตนาการว่าคุณเป็นพ่อหรือเป็นแม่ความสุขของคุณส่วนหนึ่งอยู่ที่ความหวังที่ดีต่ออนาคตของลูกหากลูกเกิดล้มป่วยอย่างรุนแรงหลังจากคุณตายไปแล้วเมื่อนั้นยูไดโมเมียนก็จะได้รับการกระทบต่อสิ่งนี้ด้วยตามทัศนะของอริสโตเติลชีวิตจะเลวร้ายลงแม้ว่าคุณจะไม่ได้รับรู้เกี่ยวกับความป่วยไข้ของลูกและคุณก็ไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วก็ตาม สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าแนวคิดของเขา ความสุขไม่ได้เป็นเพียงเรื่องความรู้สึกความสุขในที่นี้เป็นความสำเร็จโดยรวมในชีวิตของคนเป็นบางสิ่งที่อาจได้รับผลกระทบจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนอื่นที่คุณห่วงใยเช่นเดียวกับเหตุการณ์ที่อยู่นอกเหนือขอบเขตที่คุณควบคุมและรับรู้ได้การที่คุณจะมีความสุขหรือไม่ส่วนหนึ่งขึ้นอยู่กับโชคดีด้วย คำถามหลักคือเราจะทำอะไรได้บ้างเพื่อเพิ่มโอกาสที่เราจะมียูโดไมเมียน คำตอบของอริสโตเติลคือการพัฒนาลักษณะนิสัยที่ถูกต้องคุณจำเป็นที่จะต้องรู้จักที่จะมีอารมณ์อันเหมาะสมในเวลาอันเหมาะสมสิ่งเหล่านี้ทำให้คุณมีความประพฤติที่ดีในแง่หนึ่ง มันเป็นเรื่องของวิธีการที่ถูกเลี้ยงดูมาเนื่องจากวิธีการที่ดีที่สุดในการพัฒนาอุปนิสัยที่ดีคือการฝึกฝนตั้งแต่เยาว์วัย ด้วยเหตุนี้โชคจึงเป็นส่วนหนึ่งเช่นเดียวกัน รูปแบบของพฤติกรรมที่ดีคือคุณธรรมอย่างหนึ่งและรูปแบบของพฤติกรรมที่แย่ก็คือความชั่วร้ายลองนึกถึงคุณธรรมและความกล้าหาญในยามสงครามบางทีทหารคนหนึ่งอาจจำเป็นต้องยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยประชาชนจำนวนหนึ่ง อาจจำเป็นที่ต้องยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยประชาชนจำนวนหนึ่งจากกองทัพที่เข้าโจมตี เขาเป็นบ้าระห่ำและไม่กังวลถึงความปลอดภัยของตัวเองแต่อย่างไรและอาจพุ่งเข้าหาสถานการณ์อันอันตราย แม้ว่าเขาอาจไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้น นั่นไม่ใช่ความกล้าหาญที่แท้จริงเป็นเพียงการเสี่ยงอย่างไม่รู้จักยั้งคิดเท่านั้นในทางกลับกันทหารขี้ขลาดนายหนึ่งอาจไม่สามารถเอาชนะความกลัวของตนเพื่อทำสิ่งที่เหมาะสมและเขาอาจเป็นอัมพาตเพราะความกลัวณช่วงขณะที่เขาที่เป็นที่ต้องการมากที่สุดอย่างไรก็ตามผู้กล้าหาญหรือผู้เก่งความสามารถในสถานการณ์นี้คือผู้ที่อาจรู้สึกกลัวได้เช่นกัน แต่เขาเอาชนะความกลัวนั้นและลงมือทำสิ่งต่างๆอริสโตเติลคิดว่าคุณธรรมทั้งหมดตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างสิ่งที่แตกต่างกันสุดขั้ว2ประการดังตัวอย่างดังกล่าว ในที่นี้ความกล้าหาญอยู่กึ่งกลางระหว่างความบ้าบิ่นและความขี้ขลาด แนวคิดนี้เป็นที่รู้จักกันในนามของหลักคำสอนว่าด้วยความพอดีหรือ Golden Mean ของอริสโตเติล แนวทางในการเข้าใจถึงจริยศาสตร์ของอริสโตเติลไม่ได้เป็นแค่มีประโยชน์ในเชิงประวัติศาสตร์เท่านั้นนักปรัชญาสมัยใหม่หลายคนเห็นด้วยกับแนวคิดเรื่องความสำคัญของการพัฒนาคุณธรรมที่เขาเสนอ และมองว่าทัศนะที่เขามีต่อความสุขนั้นออกจะแม่นยำและให้แรงบันดาลใจ แทนที่จะแสวงหาวิธีการเพิ่มความสำราญในชีวิต พวกเขาคิดว่าเราควรพยายามเป็นคนที่ดียิ่งขึ้นและทำสิ่งที่ถูกต้อง นี่คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตดำเนินไปได้ด้วยดี ทั้งหมดนี้อาจฟังดูเหมือนอริสโตเติลสนใจในพัฒนาการส่วนรวมของแต่ละบุคคลเท่านั้น ซึ่งไม่เป็นความจริง เขากล่าวว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม เป็นสัตว์การเมือง เราต้องสามารถดำรงอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ และเราจำเป็นต้องอาศัยระบบยุติธรรมเพื่อรับมือกับด้านมืดในธรรมชาติของเรา ยูไดโมเนียนจะเกิดขึ้นโดยเป็นสัมพันธ์กับชีวิตในสังคมเท่านั้น เราอยู่ร่วมกันและจำเป็นต้องหาความสุขโดยสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนรอบข้าง ในรัฐการเมืองที่มีระบบระเบียบ ถึงกระนั้นความหลากหลายของอริสโตเติลก็มีผลข้างเคียงที่น่าเสียดายอย่างหนึ่ง ด้วยความที่เขาช่างเฉลียวฉลาด และการค้นคว้าของเขาก็ละเอียดถี่ถ้วนจนทำให้คนจำนวนมากที่อ่านงานของเขาเชื่อว่าเขาพูดถูกไปเสียทุกเรื่อง ซึ่งเป็นวิธีคิดที่ไม่ดีนักต่อการพัฒนาทางความคิด และไม่ดีต่อปรัชญาในขนบที่โสเครติสได้เริ่มไว้ เป็นเวลาหลายร้อยปีหลังจากเขาเสียชีวิต ที่นักวิชาการส่วนใหญ่ยอมรับทัศนะที่เขามีต่อโลกว่าเป็นความจริงอย่างไม่ต้องข้อสงสัย พวกเขาพิสูจน์ได้ว่าอริสโตเติลพูดอะไรสักอย่าง นั่นก็ถือว่าเพียงพอแล้วที่จะเชื่อ บางครั้งเราเรียกสิ่งนี้ว่าความจริงโดยอำนาจ หรือ true by authority นั่นคือการเชื่อบางสิ่ง จะต้องเป็นความจริงเพราะบุคคลสำคัญที่มีอำนาจได้กล่าวเช่นนั้น แล้วกระนั้นถ้าเราทิ้งไม้และเหล็กอย่างละชิ้นขนาดเท่ากันลงจากที่สูงเท่ากัน อันไหนจะกระทบพื้นก่อน อริสโตเติลคิดว่าเหล็กจะกระทบพื้นก่อน เพราะว่ามันหนักกว่า แต่ความจริงแล้วทั้งสองนั้นจะตกลงมาพร้อมกัน แต่เพราะอริสโตเติลกล่าว ผู้คนจึงเชื่อว่าเหล็กจะหล่นลงมาก่อน และมันก็เป็นมาตลอด โดยไม่มีการพิสูจน์จนกระทั่งศตวรรษที่ 16 กาลิเลโอ กาลิเลเอได้ทดสอบทฤษฎีนี้ที่หอเอนปีซา และพบว่าอริสโตเติลคิดผิด การพึ่งพาอำนาจของใครคนอื่นถือเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับเจตนารมณ์ในการศึกษาของอริสโตเติลอย่างแท้จริง และขัดกับเจตนารมณ์ของปรัชญาด้วยเช่นกัน อำนาจอันชอบธรรมไม่อาจพิสูจน์อะไรได้ในตัวของมันเอง และวิธีการของอริสโตเติลคือการไต่สวนค้นคว้าและใช้เหตุผลที่ชัดเจน ปรัชญานั้นเติบโตได้ด้วยการอภิปรายแนวคิดต่างๆ มุมมองที่ท้าทาย การสำรวจทางเลือกอื่นๆ และความเป็นไปได้ในแนวความคิดของเราอาจผิดพลาดโชคดีที่ยุคสมัยนี้ มีนักปรัชญาที่พร้อมจะคิดเชิงวิพากษ์วิจารณ์ ว่าสิ่งที่คนอื่นบอกนั้นเป็นจริงหรือไม่ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวของ 3 ผู้ยิ่งใหญ่ แห่งยุค ซึ่งเป็นผู้วางรากฐานของวิชาปรัชญา ฟังทฤษฎีของแต่ละคนแล้วหรือแนวคิดของแต่ละคนก็อาจจะดูฟังยากแล้วก็เข้าใจยากหน่อยนะครับ แต่จริงๆแล้วหลักการเรียนปรัชญามันคือการไม่ใช่อ่านเพื่อจำแต่เป็นการ ศึกษาเพื่อคิด การคิดวิเคราะห์ตั้งคำถามเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเสมอ และนั่นเราจะทำให้เกิดความรู้ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา การสั่งห้ามความคิดเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เพราะโสเครติสเชื่อว่ามนุษย์เกิดมาเพื่อคิด แล้ววันนี้คุณคิดหรือยังครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการ เข้ามาดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามคลิปอื่นๆของช่องของเราต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ